สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวทิพย์พร เบญพาดนะคะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปรับฟังเกี่ยวกับประวัติวัดสวนดอกนะคะ หรือว่าวัดบุปผารามนะคะ ในรูปนี้นะคะ จะเป็นที่ตั้งของวัดสวนดอกนะคะ ประวัติวัดสวนดอกนะคะ วัดสวนดอกถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1917 นะคะ ในสมัยราชวงศ์มังราย แล้วก็พระเจ้าคือนาเป็นคนสร้างนะคะ ในสมัยนั้นเชียงใหม่กับสุโขทัยยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ อาณาจักรสุโขทัยได้ส่งพระมหาสุมนเถระมาที่เมืองเชียงใหม่ เพื่อเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้ามาให้ที่เชียงใหม่นะคะ โดยเอามาวางไว้ที่วัดนี้นะคะ จากนั้นพระเถระองค์นี้นะคะ ได้แบ่งพระธาตุเป็นสองส่วน ส่วนแรกได้เอาประดิษฐานไว้ที่พระเจดีย์ของวัดนี้นะคะ ส่วนที่สองได้เอาไปไว้ที่วัดบนดอยสุเทพค่ะ ไฮไลท์หลักๆของวัดนี้นะคะ จะมีพระเจ้าเก้าตื้อค่ะ พระเจ้าเก้าตื้อนะคะ ถูกสร้างในสมัยพระเจ้าเมืองแก้วนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ที่เรียกว่าพระเจ้าเก้าตื้อเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างด้วยโลหะติดต่อกัน 9 ชิ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิหาร วิหารอันนี้นะคะจะเป็น เรียกง่ายว่าถูกสร้างโดยครูบาศรีวิชัยนะคะ ได้มาออกแบบ การสร้างที่นี่นะคะ จะเป็นศาลาจะเป็นแบบเปิดโล่งนะคะ แล้วก็หลังคาจะเป็นลาดนูนต่ำลงมานะคะ เป็นศิลปะแบบล้านนานะคะ เมื่อกี้นะคะที่พูดถึงตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุจะอยู่ตรงพระเจดีย์องค์นี้นะคะ เจดีย์องค์นี้ก็จะเป็นแบบระฆังนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นฐานบริวารทั้งหมด สังเกตว่าฐานบริวารเนี่ยนะคะ จะเหมือนทรงกับทรงใหญ่ เพราะว่าครูบาศรีวิชัยได้ลอกเลียนแบบมาแล้วก็ทำก๊อปปี้เป็นอันเล็กๆค่ะ อันนี้นะคะคือกู่เจ้านายฝ่ายเหนือ พระเจ้าดารารัศมีได้ทรงย้ายกระดูกของราชวงศ์ภาคเหนือเมื่อก่อนอยู่ตรงตลาดวโรรสนะคะ ตอนนี้ได้ย้ายมาประดับประดิษฐานไว้ที่ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันก็ยังมีกระดูกของพระเจ้าดารารัศมีด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตว่าหน้าบันหรือว่าทางเข้าของวิหารนะคะ จะเป็นรูปลาย สิงห์จะเป็นรูปลายนูนต่ำนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์ประจำปีเกิดของครูบาศรีวิชัยค่ะ ช่วงเย็นนะคะ จะมีพวกนักศึกษาสถาปัตย์ของ มช. ไม่ก็ราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ไปนั่งวาดรูป บางคนก็เข้าไปเยี่ยมชมค่ะ ส่วนใหญ่ไฮไลท์ของที่นี่เขาจะให้เยี่ยมชมเกี่ยวกับสุสานกู่หลวงของราชวงศ์ฝ่ายเหนือค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตอนจบของเรานะคะ เพื่อนๆ ฟังพอเข้าใจไหมคะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆ ไปเยี่ยมชมดูนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่ค่ะ ไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ